ครับก็สวัสดีนะครับบ่ายวันศุกร์นะครับ ก็เพิ่งจะทำฝนเทียมเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ห้องที่ผมทำทลายปาล์มโปะนะครับ ตัดใยมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันนี้ก็วันที่4นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผลของเขาเป็นยังไงนะครับ ครับนี่ครับก็ น้องเขาก็เริ่ม จับเม็ดมาให้เห็นแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่4นะครับ อันนี้คือ ทลายปาล์มโปะนะครับ ก้อนนี้จะเป็นทลายปาล์มใหม่นะครับ ก้อนข้างด้านล่างนี้จะเป็นทลายปาล์มเก่านะครับ ก็จากสังเกตดูนะครับว่า ก็จะจับเม็ดทั้ง ตัวทลายปาล์มใหม่และทลายปาล์มเก่านะครับ วันนี้ก็วันที่4ก็ จับเม็ดไม้เห็นแล้วนะครับ ก็ การใช้ทลายปาล์มโปะนะครับ ก็ จะลดนะครับความร้อนของทลายปาล์มไปส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถัวเฉลี่ยแล้วเราก็ใช้ประมาณครึ่งเดียวนะครับ ที่เราโปะตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มจับเม็ดแล้วนะครับสำหรับทลายปาล์มโปะ ชั้นบนก็จะเหมือนเดิมนะครับ สู้ความร้อนจาก ข้างบนผ้าใบนะครับ ก็แทบจะ ไหม้แล้วนะครับ ก็ยังจับมาให้เห็นลายๆอยู่นะครับ ในส่วนของชั้นบนนะครับ ในส่วนของชั้นล่างนะครับ ที่ผมบอกว่า เขาจะใกล้กับพื้นนะครับ ที่มีความชื้นที่ลดอยู่ทุกวันทุกเช้าทุกเย็นนะครับ นี่นะครับเขาก็ จะเห็นเม็ดแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องคำนึงนะครับปาล์มแม้แต่ทลายปาล์มเก่านะครับ ก็ยังจับเม็ด แต่ทีนี้ว่าเขาจะโตได้ไหมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ สำหรับการใช้ทลายปาล์มโปะนะครับ ของผมก็จะมีอยู่2ห้องนะครับ อีกห้องก็ตัดใยหลังจากห้องนี้ไปวันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ในส่วนของฤดู อากาศร้อนแบบนี้นะครับ การใช้ทลายปาล์มโปะ ก็ จะช่วยลด ความร้อนไปได้อีกหนึ่งระดับนะครับ แทนที่เขาจะ มีความร้อนจากทลายปาล์มขึ้นมา 100% นะครับ ส่วนการระบายอากาศ การดูแลก็เหมือนเดิมนะครับ ครับในส่วนของชั้นบนนะครับ ครับสำหรับคลิปของทลายปาล์มโป่ะผมก็อัปเดตให้ ดู การจับเม็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจาก เขาโตขึ้นผมก็จะ อัปเดตให้ดูตลอดนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ